สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายวิ่งออกกำลังกาย เลขเด่นสองตัวเหนือใต้ของแอดหนาวน้ำค้างนะครับ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ห้ากับสาม ก็จะมีเลขสามนะครับไปเข้าหลักร้อย หวยออกสาม สอง สี่ สอง หก งวดก่อนหน้านั้นอาจารย์คำนวณได้ห้ากับหนึ่ง ก็จะมีเลขหนึ่งนะครับลงไปด้านล่าง งวดที่ออกสอง สี่ หก เก้า หนึ่ง ทางเลขของอาจารย์สองงวดหลังสุดเข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สี่กับศูนย์ทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางสายวิ่งออกกำลังกาย เลขเด่นสองตัวเหนือใต้ของอาจารย์คำนวณได้สี่กับศูนย์ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหนาวน้ำค้างนะครับใบนี้เป็นข้อมูลชุดสามตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม สี่ สองทุกท่านก็เข้าตัวกลับนะครับ หวยออกสาม สอง สี่ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือ ชุดสามตัวที่คำนวณได้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ส่วนวันที่จะอยู่ด้านล่าง วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แคปหน้าจอเอานะครับถ้าชอบไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดสาริกา งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ก็จะมีเลขสามนะครับไปเข้าหลักร้อย หวยออกสาม สอง สี่ งวดก่อนหน้านั้นก็มาสองตัวเลยนะครับสี่กับหก เข้าหลักสิบกับเข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกสอง สี่ หก ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ ส่วนงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้ายหนึ่งสิงหาหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองสามห้าทุกท่าน สองสามห้า แนวทางเด่นบนนะครับ เลขเด่นแบบสามตัวของอาสาริกา ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้นะครับ ของแอดคนโคราชรักไก่ชน หรือว่าสูตรเด็กปั่นจักรยานนะครับ งวดที่ผ่านมา แอดคนโคราชคำนวณได้เจ็ดกับเก้า หลุดไปทุกท่านหวยออกสามสองสี่สองหก ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุด หลุดหนึ่งนะครับ เข้าสามงวด สำหรับงวดใหม่นะครับ แอดคนโคราชคำนวณได้สองกับสี่ทุกท่าน สองกับสี่ เด่นสองตัวนะครับ สูตรเด็กปั่นจักรยานมาได้หมดทุกท่าน งวดประจำที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สูตรขนมไทยของอาจารย์ ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนนะครับ เลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สองสามห้า ก็มาสองตัวนะครับ หวยออก สามสองสี่นะครับ สามสองสี่ เข้าหลักร้อยกับเข้าหลักสิบ ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือครับ หนึ่งเดือนแปดปีหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ศูนย์หนึ่งสามทุกท่าน ศูนย์หนึ่งสาม เลขติดบนเลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์ทองก้อนเพชรสุพรรณ มาต่อกันที่แนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง เลขเด่นแบบสามตัวของแอดบดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สามห้าหก มาสองตัวมาสองตัวทุกท่าน เลขสามไปเข้าหลักร้อยบน ส่วนเลขหกนี้ลงไปด้านล่างนะครับ เข้าหลักหน่วย หวยออกสามสองสี่สองหก สำหรับงวดใหม่นะครับ หนึ่งสิงหาคมหกแปด เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่าน เจ็ดแปดเก้า ตามนี้ครับ แนวทางเด่นด้านบนด้านล่าง เลขเด่นแบบสามตัวของแอดบนดินแผ่นฟ้า ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบบนของแอดวานนเรศวร งวดที่ผ่านมาปรากฏว่า สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่าน ไม่มีเลขสองนะครับไม่มีเลขสอง มีเลขสี่นะครับหลุดไปเข้าหลักหน่วย ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุด หลุดหนึ่งนะครับเข้าสาม งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้าทุกท่าน ตามนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า แนวทางเด่นสิบบนของแอดวานนเรศวร ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นสอนอบน เลขเด่นแบบหกตัวของแอดบายที่บนพี งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลางนะครับ แนวทางของอาจารย์มีเลขสี่ เข้าหลักหน่วยนะครับเข้าหลักหน่วยต้องขออภัยด้วยนะครับตรงนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ หวยออก สาม สอง สี่ สี่เข้าหลักหน่วยทุกท่านแถมหลักร้อยมาด้วยก็คือเลขสาม งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขสี่เข้าหลักสิบ แถมหลักร้อยมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับงวดที่ออกสอง สี่ หก สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เด่นสอนอบนเลขเด่นแบบหกตัวของแอดบายที่บนพี ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี ห้า นะครับเลขเด่นแบบห้าตัวของอัชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขสองนะครับ เข้าหลักสิบเพื่อออกสอง หก ทางเดินเลขของอาจารย์สี่งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งทุกท่าน เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แนวทางเด่นล่างของอัชวโรจน์นะครับหรือว่าเด่นล่าง วี ห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างสามตัวของแอด wut นะครับ งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ของแอด wut คำนวณได้สี่ หก แปดทุกท่าน ก็มีเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วย หวยออกสอง หก สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หก แปด ศูนย์นะครับหก แปด ศูนย์ สูตรเด่นล่างแบบสามตัวทุกท่าน มาต่อกันที่แนวทางเด่นสองตัวที่มาพร้อมกับแนวทางดับล่าง งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ด ตรงนี้นะครับคำนวณได้สี่กับเจ็ด ส่วนตัวดับของอาจารย์นี่คำนวณได้แปดนะครับดับล่างได้แปดก็ผ่านอยู่ทุกท่านหวยออกสองหก สำหรับงวดใหม่ครับหนึ่งสิงหา ตัวเด่นคำนวณได้เจ็ดกับเก้าดับล่างคำนวณได้หนึ่งนะครับ เด่นเจ็ดเก้า ดับล่างได้หนึ่ง มาต่อกันที่แนวทางสิบล่างเลขเด่นสองตัวของแอดเอกเมืองย่า งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้สี่กับหกเลขหกมานะครับหวยออกสองหก งวดที่ออกเก้าหนึ่งนี่มาสองตัว ส่วนงวดที่ออกศูนย์หกแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์นะครับเข้าหลักสิบ สามงวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วทุกท่านด้านล่างสุด แอดเอกเมืองย่าคำนวณได้ห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ด แนวทางสิบล่างเลขเด่นแบบสองตัว มาต่อกันที่แนวทางของ แอด เค แล้วแต่ดวง งวดที่ผ่านมา สูตรคำนวณของ แอด เค เข้าสองชุดทุกท่านมีสองสี่กับสองหกนะครับ หวยออกสามสองสี่สองหก งวดก่อนหน้าก็มีหนึ่งเก้าลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ ส่วนงวดที่ออกสามเก้าสองศูนย์หกแนวทางของอาจารย์ก็มีสองเก้าไปบนเข้าตัวกลับนะครับ สามงวดหลังสุดของอาจารย์เข้าทั้งหมดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา วันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สี่กับสอง สองตัวฝั่งทางซ้าย คำนวณได้สองสี่สองหกสี่หกสองห้า แล้วก็ด้านบนมีหนึ่งหกสามหก สองตัวฝั่งทางขวาของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสี่ สามสี่สองสามแล้วก็สองเจ็ดนะครับ หนึ่งสี่สามสี่สองสามสองเจ็ด วันที่อยู่ด้านบนนะครับวันที่หนึ่งเดือนแปดแนวทางของ แอด เค แล้วแต่ดวง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ